สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ ช่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปู่จอมปลวกเนาะครับ พามาเก็บบักกอก
ไอ้ลูกบักกอกไฟฟ้า
กอกมันก็หลายอุบาทว์ หลายโพด
เอฟซีเพิ่นผู้ใดอยากเก็บเอาส่งไปฝาก
มันเฮ็ดประกอบอาหารได้แน่นี่ ตำแจ่ว ตำแจ่ว ตำบักหุ่ง แจ่วกุ้ง แจ่วผักชีเนาะครับเนาะ ปาดบักกอกแม่
เก็บ เก็บใส่ละ
เก็บ เก็บ เก็บนำกัน บักกอก สกาวเอาอยู่บ่บักกอก
นี่ นี่ เอาใส่แน่นี่
ฮะ
เดี๋ยววาสนาขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเก็บบักกอกพี่น้องมั่งแน่ เก็บไว้แล้ว
บ้านเฮาเอิ้นว่าบักกอกนะนี่ ไว้จะตำแจ่วตำนะเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกช่องทางหนึ่งเนาะครับ เบิ่งไปนำกันนี่แหละ เดี๋ยวพาเขาไปเอาแนวทางโชคลาภกับปู่จอมปลวกเนาะครับเนาะ มาตามให้เอฟซีคือเก่าเนาะครับผม
อันนี้เด็ก เอาบ่นี่
เอาแล้วเนาะ
เหรอ เก็บกับขี้หาย
โอ้ย สกาวเราเก็บ
แม่นบ่
เออ
อันใดขี้หายสกาวเก็บเพิ่นว่า
บ่ เขาเก็บได้ทีละหน่อยๆ เนี่ย
เว้าดีๆ เรื่องข่อยเฮ็ดคลิปนี่นี่ อย่าสิไป
ข่อยมันจะบ่เคือกับเคข่อยบ่
ด่าเคือเคข่อยเด้
เพราะมันสิราจะเทียนแน่น
เอาครับผม ฝากกดไลค์
ไม่ออกเห็นหำนี่นั่น
แชร์อีกครั้ง
โอ้ย หนึ่งเนาะ ข่อยบ่เลี้ยวดอก
<laughs> นอนหน่อยพอแล้วอีก พอมึงนี่สิ
แพงคัก แพงผัว
เหลียว
บ่ให้ละ
ไม่เอาอะ นอนหน่อย
บ่ให้ละเลี้ยวเบิ่งเลย
ไม่เอา เอาครับ นอนหน่อยสิ
ผมเอาประกอบกัน เอาถือเอาถุงมานี่ เอาครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีกช่องทางหนึ่งเนาะครับ ผม เดี๋ยวเขาไปเบิ่งปู่นำกันเนาะครับ ผมว่าปู่สิให้ที่เด็ดตัวใดเนาะครับ งวดนี้ปู่จอมปลวกเนาะครับ ลำๆ รวยๆ ไปนำกันเลยเนาะครับ ผม
งวดนี้บ่ทันได้ว่า แต่ว่ามันมาแล้ว ศูนย์บนศูนย์ล่างแล้วหนูว่าบ่เอา แต่ว่าสายฟ้ามักศูนย์ ว่างวดนี้หนูบ่เอา
แต่ว่าผมก็มักศูนย์นี่ ศูนย์มันเด่นศูนย์นั่น แม่น คือเก่านั่นน่ะ
ใส่ 80 โลติปู่
นี่อันนี้เก่านั่นน่ะ
จับคู่ตัวใดปู่สิเขียน
ให้มันจับคู่ก็ตัวเก่าแหละ แต่เขาบ่ได้จับหรอก จับ 04 นั่นน่ะ
04 บ่
จับ 04 กับ 02
ค่ะ
ว่านั้นออกไปแล้วนั่นน่ะ
ค่ะ
06 กันน่ะ
จับอีกก็ได้
สองคือหลายตัวเด้
คันมัก
วันนี้ บ้านไหนจับก็จับ 60 เอาจับอ่ะ
แม่นอยู่ 60 นี่ก็น่าลุ้น
60 เท่านั้นล่ะ 60 กับ 80 น่ะแม่
80 ให้เพิ่นอีกตัวหนึ่ง แม่นอยู่ คันมักศูนย์เนาะ เด่นไปที่ศูนย์
เนี่ย คันนั้นศูนย์นั่นน่ะ เท่านั้นล่ะ
มันก็มีอยู่บ่หลายตัวเลย
เมื่อกี้มา
งวดที่แล้วบ่ได้จับคู่หาตัวประกบคู่บ่ทันได้
เมื่อกี้มาน้ำรถเขาเจ้าโทรมาบอกศูนย์เนาะศูนย์บนเนาะ
ดับ 0กับ2ดับ
แม่นบ่
แต่ว่าอัน
เลขดับ
ร่องจากตัวเนี่ย
บ่แม่นดับหนึ่งดับสอง
ลองอย่าบอกว่าปูอีกกัน ลองเนี่ยเลยปู
ตัวนี้มากขนาดได้เนี่ยนะ
26
ตัวเด้อ
42
โอ้
42
ครับ
เลขดัง
เรื่องที่เก่าน่ะ
งั้นเนี่ยค่ะ ลอง
ร่อง 42บ่ปู
เด่น
ครับ
ค่ะ
บัวต้องมากพ่อหมดแล้ว
มัก
ค่ะ
มักตัวร่อง
ครับ
ปู่จอมปลวกเจแดง
อะไรน้อยมากเลยเนาะ
เขียนซื้อเพิ่นเนี่ย
ร่อง 42
เลขตารางมี2มี4มี6มี 8มี 0 มี2
มันส้นสองสองมาสองตัวมันก็จะวางงอนนี่นะมันคือกันนวดก็กันสองมาสองตัว
ค่ะ
ส้นสองเราสองบ่เขามันไปเข้าสู่น้องตัวเก่า
คันมา 0ก็จะเป็น06
เนี่ย ลายมือขี้ซ้ายงามบ่บัดนี้
60ตัวเก่า แต่มันจะกลับหัวก็จะเป็น02กับมีประเด็นเนี่ย ได้เรื่อง ตามที่ปูว่ามาตามปูรถ
ให้ไปยัง
มาหาปูปูแล้วอยู่ปูปุ่นบ่
ไหน
ปูแล้วอยู่ปูปุ่น
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะสำหรับปูจอมปลวกนะค่ะเนาะเลขตารางคนเขา
ผู้ยัง อยู่จันทน์บ่ เอออยู่แก่นั่นน่ะ อยู่แก่นั่นน่ะ
มาอยู่ตลอดแต่ว่าจับคู่บ่ถือแต่ว่า
โค้งนั่นล่ะมึงผู้สานั่นน่ะ
ตารางเพิ่นมี
ผู้ใดจับคู่ได้ก็ จับเอาหน่อยเนาะอันนี้คือปูจับคู่ให้ตามความมักปูคนมามัก0กับ 04 60 02 80
แต่ว่า แม่แต่ว่าเรียกฝันอยู่เด้
ค่ะ
ฝันตองหมด
ค่ะ
เอาเลขฝันนี่จังแม่น
เอาเลขฝันนำเนาะอันนี้ก็แม่นเนื้อเนี่ย
ฝันเป็นตัวเลขเด้
เป็นแนวทาง มันให้ FC มักนำปู
เห็นจังสี่ล่ะ วันนี้เห็นแปดที่บานนี้ห้าบานนี้สามอยู่ไกลได้สามอันนี้
อืม
สามยังอยู่พี่นะ
โอ้สิเป็นหนึ่งบ่สามนะ
อยู่ในฝันนั่นนะแต่ว่า
เป็นล่างบ่สาม
ถ้าที่มาอยู่นี่มันบ่
ค่ะ
ถ้าที่มาอยู่นี่แต่ว่ายุ่งห่างอ่ะหน้าสามนี่นะ
อ๋อ
ค่ะ ให้เอาไปแนวทาง
ว่ามัน7 5 3แต่ว่าสามมาอยู่ห่าง
อืม
พันตองงวดเลยพันเป็นตัวเลย
ค่ะ เป็นไงเจ
นั่นน่าตามมันซื้อได้นั่นนะเพราะว่าสามอยู่ห่างอ่ะนะมันบ่
หางามอยู่หาอยู่
ค่ะ
งามอยู่เป็นหาสามก็ได้
เห็นอันเห็นหาแปดช่วยกูน่ะบานนี้สามห่างอ่ะนะแม่นะ
แปดก็ได้ อืม
ค่ะ
มันจะรู้ติดกันนั่นที่รู้ติดกันเนี่ยอันนี้เฮ็ด ไม่ตามฝันน่ะนะ
สามมันสิเป็นล่างบ่
สามว่าสามอยู่ห่างที่อยู่ติดกันน่ะนะ
บ่
อืม
สัตว์ก็เป็นตัวร่องบ่หาแปดกับหาสามหรือสาม
ค่ะ
อันนั้นมันเรียกฝัน
หรือสามหรือหาแปดสามก็ได้มั้ง
583แต่ว่า583มันอาจจะหลอกก็ได้ว่าสามอยู่ห่างอ่ะนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทานมา58ตื้อสิติปู
ครับแต่ว่าสามมาอยู่เห็นอยู่สามตัวแต่ว่ามาอยู่อันสามอยู่นอกหมู่น่ะนะ
อืม
ค่ะ
อันนี้นั่งยุ่งกันหากาแฟดิน่ะ
ค่ะ
มันสามนั่งอยู่พุ่นสิ่งที่นะ
ค่ะ
มันบ่เห็นมันเห็นกันสามตัวเห็นแต่เห็นอยู่ห่าง
เลขฝันนี่แน่นอน
อันมือต้องงวดล่ะมันก็ฝันนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันที่7
ค่ะ ก็คือจับคู่ให้บ่หลายเนาะ
โอ้อันวันที่มันขนาดน่ะ
ค่ะ
ฝันต้องงวดนะ
04 02 60 80ร่อง42แล้วก็มา
นิมิตเลขฝันเนาะครับเนาะ
ฝัน คืนวันที่7
ฝันวันที่2
ค่ะคืนต่อ
583
ฝันตรงหมดเลยเนาะ
งวด
ฝันตรงวันที่2
ค่ะ58กับ
3
3
เก่าเคยถือเด้
ตัวเดียวกันแต่มันอยู่ห่างๆ
ค่ะอยู่ไกลๆ
เคยถือเลขเอ็ม150
ค่ะเนาะแม่นอยู่
ออก 150บ่หรือ 50นะ
ค่ะ
แต่ว่ากับมากอยู่อัน5538583นี่นะ
50 ค่ะ
ตามเลขฝันน่ะนะ
เรียกกับบ่หลายคู่เนาะครับเนาะ
ครับ ขันมัก8กับ8 4 8 0 8 2 8 6เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ
ค่ะ
มีอยู่4ตัวหนึ่งจับคู่ก็ได้นะ
เลขมาสี่ในหัวนี่ปู่ มาสี่ 40 42 4
คันที่มันจะเป็นศูนย์กับเป็นคือเก่าเหรอศูนย์หกศูนย์หกหกหกศูนย์
43 บ่มานำกัน 40 04นะ
แม่นค่ะแม่น
4 4 6 460เนี่ย
บอกเป็น 60 60เปลี่ยนมาเป็นรอบที่สามบอกปู่
ถ้ามันก็เป็นไปได้มันอยู่หมองเก่าได้
อ๋อ
เนาะ
มันเกิดขึ้นได้เบิดนั่นแหละแต่ 06 ยังสองงวดเนาะ
เขาเจ้าว่าเล ขที่ยังตัวเก่าแต่เด้
มันอยู่หมองเก่านี่นะศูนย์ก็ได้อยู่หมองเก่ามันที่ล่ะ
แม่น
เลขตัวเก่าที่เขาเจ้าว่า
คันแต่เก่าก็ต้อง60
40มันดัง
อังอยู่บ่แม่ 4004
ค่ะ 40ดัง
น่าเป็นมองเขตมั้ง ถ้าพูด
แม่นอยู่แล้ว
เป็นเลขดัง
แม่น
ถ้าพูดว่าอัน
ดังคนไทย
แม่น
ดังคนไทย
เขียดไผเขียดมันเนาะครับอยู่กรุงเทพก็ดังตัวนึง
ดังซื่อๆแต่ว่า ดังซื่อๆพอซื้อได้อยู่ทางเฮาน่ะ
เขตอัน เขตนี้บ่ดังเขตอัน บ่เขตบ้านนอนนี่ตัวนี้นะเขารับคือเก่าศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่ยังรับยัง
มี 2 มี4มี6มี8มี0มี2ค่ะผู้ชม
บ่ยังรับอยู่
สำหรับเลขอัน สุด เอ็น
เลขตาราง
ตารางเนาะครับเนาะ
ตาราง กับคู่04 02 60 80ร่อง42แล้วก็ฟันนิมิตตามปูแล้วเอาให้มาตัวเลขก็จัดไป มาตามให้ FC เป็น ที่เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
8 5
ค่ะ
ไปแล้ว
3
สวัสดีน้ำเจ๊แดง
เอา
เอา
ไปเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ล่าไปเลยเนาะครับเนาะ
แคปหน้าจอไว้ นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะฮะเนาะสำหรับคลิปนี้ลำเรื่อยๆถูกหวยทุกท่านทุกคน
เอา
สวัสดีค่ะ